ก็เป็นช่วงที่จะสงสารทุกท่านมากเพราะนั่งมาทั้งวันแล้วนะคะ พี่ก็จะไปเร็วๆเช่นเคยนะคะ เราจะพูดเรื่องการลงพื้นที่นะคะ ซึ่งวันที่ หนึ่งถึงสาม อาทิตย์หน้าแล้วนะคะ แล้วก็ครั้งนี้ก็โชคดีเพราะว่า บริษัทไทยเบฟ แล้วก็ภาคีในพื้นที่เนี่ยค่ะ พร้อมยินดีที่จะต้อนรับพวกเรามากนะคะค่ะ ก็จะพูดเรื่องวัตถุประสงค์นิดนึงแล้วก็ข้อมูลพื้นที่แล้วก็กำหนดการนะคะอย่างที่เราได้ข้อมูลตอนเช้าแล้วว่าหลักๆนี้ก็คือเป็นการไปดูงานของโครงการโคกหนองนาโมเดล แล้วก็พวกกิจกรรมต่างๆที่ชุมชนนำมาสร้างรายได้นะคะ วัตถุประสงค์ของเราก็คือเรื่องสร้างรายได้ให้กับชุมชน หรือแนวทางที่จะลดรายจ่าย แล้วก็เรื่องการต่อยอดจากแนวคิด บี ซี จี อย่างที่เราได้เรียนมานะคะ แล้วก็เชื่อมโยงการทำงานของ LFC สิบสาม กับภาคีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทยเบฟและก็องค์กรอื่นๆในพื้นที่นะคะ อันนี้ให้เห็นภาพรวมนิดนึงว่าในจังหวัดกำแพงเพชรนั้นจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจอยู่บ้างเผื่อพวกเราจะได้เชื่อมต่อกับพื้นที่ที่เราจะไปทำงานร่วมกันนะคะ เช่นชุมชนไทยดำนะคะ ค่ะ หลักๆภาพรวมของพื้นที่ที่เราจะไปนะคะ ประชากรประมาณ หกพัน อาชีพเกษตรกรรมมีประมาณ สองพัน ครัวเรือน กิจกรรมหลักก็คือเราจะไปช่วยพัฒนากลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งจะมีพริกแกงแหนมหมูปลาแดดเดียวข้าวคั่วพริกป่น อีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มโคกหนองนาโมเดล แล้วก็กลุ่มท่องเที่ยวชุมชนนะคะ แล้วก็กลุ่มหัตถกรรม ซึ่งจะมีทอผ้ากับเสื่อกกนะคะ กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่เด่นๆของเขาก็คือพริกแกงนะคะ แต่ว่าปัญหาขณะนี้ก็คือเขามีวัตถุดิบในท้องถิ่นไม่เพียงพอ เขาต้องซื้อหอมแดงพริกแกงหอมแดงกระเทียมจากภายนอกนะคะ แล้วก็การผลิตอยู่ก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ ตอนนี้ความต้องการของเขาก็คือเรื่องช่องทางการตลาด การทำแบรนด์นะคะ พัฒนาแพคเกจจิ้ง แล้วก็โดยเรื่องสถานที่ที่จะทำพริกแกง ซึ่งขณะนี้อบต.เนี่ยเขาเสนอให้เราให้กลุ่มนี้เสนอโครงการเพื่อจัดสรรงบ เพราะฉะนั้นกลุ่มไหนที่จะไปลงพื้นที่เพื่อทำเรื่องแปรรูปกลุ่มพริกแกง ก็อาจจะมีส่วนช่วยเขาในการเขียนโครงการเพื่อ ของงบนะคะ พัฒนาทำพื้นที่นะคะ ส่วนกลุ่มทอผ้าเขามีปัญหาเรื่องการปลูกหม่อนนะคะ ไม่เพียงพอเพราะว่า พื้นที่ใกล้เคียงที่ทำไร่อ้อยข้าวโพดอะไรเนี่ยใช้สารเคมีก็มีผลต่อการเลี้ยงปลูกต้นต้นหม่อนนะคะก็ต้องซื้อจากภายนอกแล้วก็ตลาดปัจจุบันก็ยังแคบอยู่นะคะเป็นตลาดจากหน่วยงานราชการเป็นหลักนะคะแต่ว่าโดยคุณภาพของเขาก็ ถือว่าโอเคอยู่แล้วก็มีความต้องการนะคะซึ่งเราจะนำเรื่องแนวคิด บี ซี จี มาช่วยได้นะคะอย่างเช่นเรื่องการพัฒนาลดต้นทุนการผลิตนำเศษผ้ามาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆแล้วก็เรื่องการย้อมจากสีจากธรรมชาตินะคะ กลุ่มเสื่อโกกอันนี้จะเป็นกลุ่มผู้สูงวัยที่เขาใช้เวลาว่างทอเสื่อเป็นรายได้เสริมนะคะก็ผลิตภัณฑ์ก็ได้มาตรฐานเหมือนกันแต่ว่า ยังยังใช้เวลาใช้จำนวนไม่มากนักเพราะว่าเป็นการจำหน่ายสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมชมพื้นที่มากกว่านะคะไม่ได้เป็นเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ความต้องการก็คือลดต้นทุนการผลิตนะคะ ส่วนกลุ่มโคกหนองนาโมเดลอันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่แข็งแรงเพราะว่าเราได้เห็นกลุ่มผู้นำที่มาพูดในวันนี้แล้วนะคะเขาก็วางแผนที่จะปลูกหอมแดงปลูกกระเทียมปลูกพริกเพื่อเป็นวัตถุดิบสำหรับกลุ่มน้ำพริกนะคะอันนี้ก็เราก็อาจจะไปคุยเรื่องการเชื่อมโยงกันต่อด้วยนะคะแล้วก็มีความคิดอยากจะทำตลาดสีเขียวเพื่อจำหน่ายสินค้าเขาเพราะว่าเขาผลิตสินค้าแบบอินทรีย์นะคะ กลุ่มนี้เราอาจจะตั้งเรารวมกับกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนเพราะว่าท่องเที่ยวชุมชนยังไม่มีแกนนำเป็นหลักเป็นหลักเลยแต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยสามารถเชื่อมโยงกับโคกหนองนาโมเดลหรือกลุ่มหัตถกรรมอื่นๆต่อได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะทีมที่ลงพื้นที่ทำโคกหนองนาโมเดลก็อาจจะต้องศึกษาพื้นที่ด้วยเพื่อว่าจะทำเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงต่างๆอย่างไรกับชุมชนนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่พวกวัดอะไรต่างๆค่ะอันนี้คือแนวทาง บี ซี จี ที่เราคิดว่า จะเป็นแนวทางสำหรับกลุ่มต่างๆที่จะเอาเรื่อง บี ซี จี เข้าไปแนะนำชุมชนนะคะอย่างเช่นเรื่องการลดคาร์บอนก็ตั้งแต่วิธีการผลิตการใช้พลังงานจากธรรมชาติหรือการปลูกต้นไม้การใช้ทรัพยากรหมุนเวียนนะคะเรื่องการพัฒนายกระดับสินค้าก็เช่นเรื่องคุณภาพเรื่องพัฒนามาตรฐานเรื่องการลดสารเคมีในการผลิตใช้เกษตรอินทรีย์หรือการสร้างคุณค่าจากท้องถิ่นนะคะอย่างเช่นพวกนำศิลปะประเพณีวัฒนธรรมมาการเป็นแหล่งเรียนรู้หรือเรื่อง จี ไอ นะคะต้องลองดูว่าในพื้นที่เขามีพวกเหล่านี้บ้างหรือเปล่านะคะที่จะนำมาใช้ได้นะคะอันนี้ก็เป็นเครือข่ายที่จะร่วมพัฒนานะคะกับ LFC สิบสามนะคะก็จะหลักๆก็เป็นโคกหนองนาโมเดลถาวรวัฒนาแล้วก็บริษัทไทยเบฟแล้วก็บริษัทน้ำตาลทิพย์กำแพงเพชรนะคะซึ่งพื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่ของรอบโรงงานด้วยนะคะทางโรงงานก็จะเข้ามาสนับสนุนโครงการนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราลงทำงานในพื้นที่แล้วเรากลับออกมาแล้วก็ยังจะมีหน่วยงานที่จะร่วมพัฒนาโครงการของเราต่อนะคะนอกจากนั้นก็มีราชภัฏอบต.ถาวรวัฒนานะคะแล้วก็องค์กรอื่นๆเช่นอพช อพท และก็บริษัทประชารัฐกำแพงเพชรนะคะ กำหนดการค่ะเราจะเดินทางวันที่หนึ่งนะคะประมาณเจ็ดโมงค่ะนัดเจอกันที่สวนสยามเราจะไปโดยรถตู้นะคะ ไปถึงช่วงบ่ายนะคะก็จะเป็นการต้อนรับนะคะโดยท่านนายอำเภอแล้วก็คุณทานทิพย์สิรินุพงศ์นะคะผู้อำนวยการโครงการพัฒนาชุมชนของไทยเบฟนะคะก็จะเป็นคนพูดให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานของไทยเบฟในพื้นที่ชุมชนรอบโรงงานนะคะแล้วก็ พี่ก็จะกล่าวถึงวัตถุประสงค์การลงพื้นที่จากนั้นก็จะเป็นนายกอบต.ถาวรวัฒนานะคะที่จะให้ข้อมูลเรื่องศูนย์เรียนรู้ขับเคลื่อนประหยัดเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแล้วจากนั้นเราก็จะเป็นการลงพื้นที่ survey พื้นที่ ที่นั่นว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง survey ร่วมกันนะคะ ช่วงเย็นก็จะเป็นช่วง แอล เอฟ ซี รุ่นพี่มาพบปะกับ แอล เอฟ ซี สิบสาม นะคะแล้วก็รับประทานอาหารเย็นร่วมกันนะคะส่วนวันที่สองก็จะเป็นวันเริ่มทำงานแล้วล่ะค่ะช่วงเก้าโมงนะคะเราจะมีนักวิชาการจากวิทยาลัยป่วยอึ้งภากรนะคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อาจารย์ก็จะมาให้คำแนะนำแจกโจทย์ทำการทำงานร่วมกันนะคะสิบโมงถึงเที่ยงเราก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มเพื่อลงพื้นที่นะคะก็เป็นกลุ่มโคกหนองนาแล้วก็ท่องเที่ยวกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์แล้วก็กลุ่มทอผ้ากระเสือกกนะคะ ลงพื้นที่เสร็จช่วงบ่ายเราก็กลับมาวางแผนการทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จนห้าโมงนะคะจนทุ่มหนึ่งก็รับประทานอาหารเย็นแล้วก็แยกย้ายเข้าที่พักกันนะคะเรื่องที่พักเราก็จำเป็นต้องพักแยกกันนะคะเพราะว่าเรามีจำนวนมากขณะที่พื้นที่ เขาจะมีเป็นโรงแรมขนาดเล็กนะคะเดี๋ยวเราจะต้องจัดกลุ่มอีกทีหนึ่งนะคะหลังจากที่พวกน้องๆชื่อรายชื่อของน้องๆนิ่งแล้วนะคะตอนนี้ยังเคลื่อนไหวอยู่นะคะ วันอาทิตย์ที่สามนะคะเราจะเป็นช่วงของการนำเสนอแผนด้วยกันนะคะ ประมาณช่วงเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะคะเราจะได้เริ่มเสนอแผนโดยตัวแทนของสามกลุ่มนะคะซึ่งเป็นการนำเสนอแผนดราฟเบื้องต้นนะคะเรา เรากลับมาแล้วเราก็จะมีนักวิชาการคืออาจารย์สุภาวดีเป็น ที่ปรึกษาให้เราทำแผนได้ต่อเนื่องซึ่งแผนนี้เราจะมานำเสนอกันในวันที่สิบห้ากันยายนตอนช่วงบ่ายนะคะจะเป็นช่วงที่ท่านผู้ใหญ่ของมูลนิธิและก็ที่ปรึกษาทางวิชาการรวมทั้งทางองค์กรภาคีอย่างไทยเบฟก็จะมาร่วมรับฟังการเสนอแผนของเราด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็จะถือว่าได้เปรียบเพราะได้เห็นพื้นที่จริงแล้วก็มีประสบการณ์ในการนำเสนอแผนมาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งอาจารย์ก็จะลงพื้นที่ด้วยแล้วก็จะให้คำชี้แนะในวันนั้นด้วยนะคะค่ะหลังจากนั้นช่วงบ่ายเราก็กลับกรุงเทพค่ะแยกย้ายกันนะคะโอเคประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลไว้ในในไลน์ในไลน์กลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามกันได้นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอรบกวนเวลาแค่นี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ